คุณหมอพริตตี้เองนะคะค่ะ ก็ถึงฟิตเนสจะปิดนะคะ ก็อย่าคิดเลิกล้มการออกกำลังกายค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ฟิตเนสปิดไปที่เรียบร้อยแล้วมากับโควิดอีกระลอกหนึ่งนะคะ ดังนั้นค่ะก็มายืนดูเครื่องออกกำลังกายตั้งแต่เมื่อวานซืนก็คิดเอาไว้แล้วว่าต้องได้ใช้แล้วก็ได้ใช้จริงๆด้วยก็เป็นเครื่องถีบแบบ manual นะคะ เห็นเครื่องเล็กๆอย่างเงี้ยแต่เล็กพริกขี้หนูมากๆ เพราะว่าแบบกลายเป็นว่าเหนื่อยกว่าเครื่องใหญ่ตรงที่เราต้องออกแรงแบบโอ้โหแบบเต็มที่เลยค่ะ แล้วก็เหงื่อนี่โชกเลยแบบเปียกไปหมด สามสิบ นาทีนี่สุดๆจริงๆ แล้วก็มี iPad นะคะ มีลำโพงนะคะ มียูนิคอร์นเป็นกำลังใจให้ให้ออกกำลังกายค่ะ ก็อย่าได้ประมาทค่ะ พอเราประมาทการ์ดตกนะคะ เราไปรวมตัวกันไปเที่ยวไปเล่นตามผับตามบาร์นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นอย่าลืมว่าเชื้อโรคเนี่ยเขาพร้อมที่จะขยายตัวไวรัสเนี่ยเขาแบ่งตัวเก่งอยู่แล้วค่ะ ส่วนพวกเราเนี่ยก็ภูมิคุ้มกันตกเก่งอยู่แล้วยิ่งนอนดึกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมาดูแลรักษาสุขภาพกันดีกว่านะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย